บ่เนี่ยค่ะ บอกบ่เกี้ยแม่ปลาบอกลูกชายแม่ปลาราคาไม่แรงนะถามหรือยังว่าสัน
อืม
อยากได้พระเอกไหมว่าสัน
อืม
เอาอยากได้พระเอกบ่บอน
อะไรอะแม่
นี่บอกว่างเลยวะ
เออแม่
มันมัน
แม่ปลาบอกว่าราคาไม่แรงนะเขาสิมาให้บ่ละแม่ป่ากันว่าบ่แม่นบ่แรงแต่แม่ป่านี่บ่
เคยถามกันแต่ราคาเก่า
แมน
เคยถามกันแต่ราคาเก่า
ราคาเอฟแรงนะแม่ป่า บอกมาฟรีนะเอาว้ายบอกมาซื่อๆแน่เจี๊ย
ราคา บ่แม่นอย่าไปเว้าจังซั่น
บอก <laughs> บ่มีจ้างแล้วเนี่ยโกดกาแฟมาจังสิได้ไปจ้างโอ้ยเกิดพวกเจ้าก็เป็นแต่ลิตวนให้แต่เขากุมแล้วถอดสัวเตี้ยกดกาแฟกันเลยค่ะมามามาแขกรับเชิญเราเยอะมากเกตเยอะมากค่ะอีหลีโอเกกสร้างหลายแห่งสวัสดีค่ะขอจอเข้าใจมาค่ะขอจอเข้าใจมาค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเสร็จแล้วเส้นนี้ต้องแล่นเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอืมขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยเอามาเลยแม่ว่าสั่นเอาพี่สาวจ่ายค่าตัวเป็นกาแฟสั่งใหม่นะขอบคุณค่ะสั่งได้เลยค่ะสั่งได้เลย
เขาสิพากันได้ร่ำบ่กันจ่ายค่าตัวเป็นกาแฟ
พระตุ้มอย่าใจร้ายเด้อความหวังของหมู่บ้านเด้นั่นคนยังสิเข่าหลาย
บ่เคยใจร้ายกับผู้ใดครับ
เอาบากี้มีคนจะแบบเอาพระเอกมาว่าสั่น
ได้ค่ะ
เอาแม่
ได้อ้าผู้ใดจ้างได้ไปแม่
คันเอามาปุ๊บสิเปลี่ยนทันทีเลยบทเนี่ย
แม่คันเอามาปุ๊บสิเขียนบททันทีเลยให้ฟ้าวบอก
เอาไปต่อมาให้ทำไม
สิฟ้าวบอกเอ้ยให้ฟ้าวบอกหนูสิเปลี่ยนบท
โว้ย โอ้ยอย่าเขียนบทเลิฟซีนได้อลูกบ่เอาบ่เอา
อ้าย
เอือเอาบ่ล่ะเพื่อจะจิ้มเพื่อจะจิ้มกาแฟให้เลยไปถามมันก็เด้อเท่าไหร่เนาะอีพ่อกูเอ้ยเขาท่านปิดวงไปเนาะอีพ่อกูเอ้ย
เออเขาเจ้าว่าท่านปิดว่ะ
ปิดแล้ว
ปิดแล้วปิด
ปฐมเนี่ยปิดหลังสุดเลย
อ่ะจบแล้ว
ว้าวน้องสาวสั่นบ่เป็นอย่างนี้ค่ะบ่บ่บ่มีอันบ่มีเงินไปจ้างเพิ่นก็เลยบ่กล้าถามคราวที่แล้วเพิ่นว่าอยู่สูงอยู่อีหลีแค่มองตาก็ฟินค่ะว่าสั่นมามองแล้วรอบนี้สิเขียนเอาคักๆเลยเสียแม่ๆแบบว้ายว้ายดูบ่ได้แบบสิบแปดบวกเลยว้ <laughs> แต่หยองมาอยู่แล้วค่ะถ้าเป็นของน้องอยู่
ว้าย
<laughs> เอาสรุปสรุปลูกลูกไม่ป่านี่คือน้องเต้าเหรอเอาเอาเอาแบบแม่พญาแต้มวางได้ปะเนี่ยเอาผู้ใดแม่พญาแต้มมาแม่พญาแต้มขัดใจกันกับเจ้าอะ
สิได้เขียนเรื่องใหม่ซั่นแหล้วกันนะ
เอาพระเอกหลายๆคนบ่เอา
หืม
เอานายสิบสองบ่เกียเกียเอานายสิบสองบ่มาหลายๆคนเลย
โอ
เอามาเลือก
้
<laughs> เรื่องนี้บอลกันเลยบอลกันเลยมาเป็นหนึ่งในนายสิบสองขอเป็นรจนาค่ะ รับแล้วค่ะล่าสุดเขาจะมาจริงเหรอไปต้อให้หน่อยสิใครกล้าต้อแม่ปลาไปต้อหน่อยค่ะเอาอีหลีเด้เนี่ย เต้าหยองเท่านั้นค่ะแม่ว่าสั่นโอ้ว้าว เต้าหยองสิเล่นบทนั้นได้หรือเขาก็เขียนบทเป็นตาย่านแท้ <laughs> สปอยเลยเด้เนี่ยเขาเขียนบทฟาดฟันขยี้กันคักวันนั้นจังเดี๋ยวละ
มันมีบท
จังเดี๋ยวละสิเล่นได้
มีบทถอดเสื้อ
มันมีบทถอดเสื้อ ใจไหมเนี่ยใครกล้าถอดเสื้อคือคนนั้นได้เป็นพระเอกเลยนะเนี่ย มันมีบทแบบว้ายุกีเขียนเข่าทางจะขวางคักสัว
เอา
<laughs> เขียนให้พี่บอลนี่เขียนให้เจ้าของ
เขียนให้อีกตัวหนึง
เหรอ
โอ้ยว่าท่านเห็นบทแต่เว้า นั่นเราเว้ยเนาะเว้ย
บ้าพระยายตุ่มติจะบอกลูกเขียนให้สั้นตี
บ่ มันเป็นจากปลายปากกา
แม่ไล่สวนจังเลยเห็นแต่ดากขี้
อยู่ใส่
อืม
มองเว้นนี่
ตี
จะบ้า
อยู่ไส
พระยายนั่นแล้ว
กล้องซ้ายไปซ้ายมาเห็นแต่ดาก
พระยายนั่นแล้วต่ำแม่ตลอดเวลาแม่ก็สิเป็นลมบัดน่ะ
โอ้ยมันก็สิตามทุกเพลงโพด
เออ
บัดนี้แม่ขยายแล้วแม่เลี้ยวบ่เห็นห่วงบัดน่ะ
บ่มันก็สิเบิ่งลูกนะแม่แล้วกล้องมันไปอีกทางนึงนะแม่พ่อก็ใจฟิวบ่
อ๋อ
โอ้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 
บัดนั้นเว้าแต่พ่อเด้อน่ะกี้
กาแฟอุ้มรักสิคะ
ปาดกล้องไล่คัก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เบิ่งบ่ได้เลย
บัดนั้นเว้าให้แต่พ่อว่าเจ้าไล่เจ้านิ่งๆเออเพิ่นว่า
นี่แม่เห็นแต่ดากแม่เอา
คอยสิเป็นลมคอยห้อนหลาย
เลอะเออเฮ้ย
แล้วนี่เขาเจ้ากระตำเดี๋ยวหนูไปถามมาเองค่ะแม่พระเอก
แล้วก็เบลอไปอีกได้ปะเนี่ย
ว้าว ผู้ใดอยากมีพระเอกไปจัดการมาเลยค่ะพระยายตุ้มไล่พระเอกออกบ้างแล้วค่ะ
แล้วก็ส่งข่าวพร้อมกันจ้างได้แล้วส่งข่าวพร้อมสิเปลี่ยนบท
ให้ลูก ให้ลูกชายแก้ผ้ามาก็ได้ค่ะสำหรับรายนี้ว้า
ว้าย
จะให้เต้าแก้มาแม่อุ้ยโว้ยเขายิ้มมาเลยค่ะ
ยาแท้ๆยาแท้ๆ
ให้เขามาไหมบอลแม่ปลาบอกจะให้แก้ผ้ามา อ้าย
เอาคือแปลกๆพ่อพ่อแหน่ข้างหลังเนี่ย
เอา
พ่อพ่อแหน่ข้างหลังเนี่ย
วันเด็กค่ะ
เซ็กซี่ซู่ซ่า
จะดูบอลหรือจะดูเต้าอ่ะเอาดีๆ
โอ้ยอย่าไป
ก่อนอื่นก็จิ้มกาแฟให้ก่อนค่ะป้าว่าซั่นพี่แต้มเป็นอย่างคือส่งกันเป็นอย่างคือกันส่งกันคู่มูเอาไว้เนี่ยสัว แปลกๆนั่นเนี่ยพี่แต้มเนี่ยจะต้องเคลียร์กับพี่แต้มนั่นแหละเถอะ
ฮะ
หรือพี่แต้มจะมาหยุมพ่อตุ้มหยุมดีไหม
โอ้ยอย่ามาหยุ่มดิ
สวัสดีพี่เจี๊ยบค่ะ
มันบนรอยเล็บที่จารึกดิเนี่ย
โอ้ยอยากหัวสัว โซเลกันเรื่องอันแขกรับเชิญจากสิมาบ่มา จิ้มกาแฟก่อนหนาก็จะมีเงินไปจ้างเขาว่าเบิดแล้วอีหลีเด้แขกรับเชิญหลายครั้งแต่ว่าจากคณะ ลูกข่อยก็ได้เขียนบทเอาแต่คนโตท็อปๆมาสู่ บัดนี้บ่ได้บัดเบิดเงินแล้วบ่ได้พระเอกบัดเนี่ยเอาจังไดดี เดี๋ยวจะไปหยุมพ่อพญาว่าซั่นเอาว้าหยุมรถพี่เตรียม ไล่พระเอกออกพระราชวังแล้วออกไปแล้วค่ะออกแล้ว
บ่คันนั้นมีพระเอกไหมก็สิเอิ้นกลับขึ้นมาไหมโอ้ย ยกโทษให้แล้วล่ะว่าซั่น
ต้องต้องสู้กันหน่อยนะคะพระเอกเรื่องนี้เอาเอาผู้ใดโหวตมา แล้วก็ไปจ้อกันเอามาเด้อว่าเขาเท่าใดเนี่ยประกล้าถามเขาบ่มีเงินไปถามเขาอีหลีเบิดแล้วแองแซงบอกตรงๆเลย
ว้าย บ่คือหมอลำมาหน้าทาเลย
แต่เขียนบทกันเขียนเลย
ฮะ ว่ามันเสียร่างการเลย
บัวเขาไม่ได้ซื้อว่าอลังการเขาซื้ออนาถาโช อนาถาโชว์บายอุ้มรัก
เอาละเอาละเอาละสมองเริ่มหน่อยละ
เกีย เกีย
สมองหน่อยลงเรื่อย
อุ้มรักโชว์ค่ะอุ้มรักโชว์จิ้มมาที่หล่ะอยากให้ข่อยได้มีเงินไปจ้างเอามันก็หลายตัวอีหลีหลายตัวละครโพดข่อยก็ยีจ้างไว้เลยไล่เบิดทั้งหมดสิบคนแมส
ปาด นักแสดงล้นหลาม
นี่มีแต่ตัวท็อปๆของแต่ละคณะแม่ข่อยสิเอาใส่ไปจ้างเขาพี่น้องใบไม่จ้างเขาได้ตีเจ้าว่าน่ะแต่พิธีกรกับอันดับหนึ่งละอ่ะสปอยให้เลยอ่ะ พิธีกรปากหวานจากคณะระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะเนี่ย คนแรกเลยแล้วก็จากคณะระเบียบเยอะมากค่ะ ปฐมบันเทิงศิลป์อีกค่ะ
ๆอืม
บาทเหนียวค่าตัวเขาเท่าไหร่มูเจ้าว่าเธอที่เอาตัวท็อปพระเอกอันดับหนึ่งของระเบียบมาอีกอะข่อยสิมีเงินหรือบาทเนี่ย
อืม
โอ้ยจิ้มมาซอยข่อยทำไมจิ้มทำไมอุ้มรักครับปูชิโน่นะคะจิ้มทำไมพระอยากเบิ้งอะพระอยากเบิ้งผู้ใดว่ามาทำไมค่ะ มาสนเอาสิเขาลงขันกัน พี่ป่าบอกกูรีตรวจศาสตร์สมุนีแต่สัว มันมีพระเอกอีหลีเบิดเงินก็เลยว่ามีเงินจ้างพระเอกเอาตรงๆเลยเนี่ยเป็นพยานได้นี่นั่งอยู่สามสี่คนไหนอีหลีอีหลาก็ได้ได้เขียนบทนี้หลีกเลี่ยงการมีพระเอก
สปอยอันหนึงพร้อม
นี่อย่างอีก
มีหอดหมอลำมาจากกูเกี่ยว พ่อสิบอกเลย
ว้า
พ่อพญามาจากกูเกี่ยว
เฮือผู้ใดล่ะ เฮือ
คิดสกอดนอนซ่อนเด้
ตกใจสะเดือดดวงบนึงแม่แม่ก็ได้ ข้อจอเข้าใจมากค่ะผู้ใดอยากได้พระเอกมาไปต่ออามาเด้อ เพิ่นว่าโอสุมานะถาได้สุกูสิไปจ้างให้ดอก <laughs> กูสิไปถามเขาดอกไป
เจ้าหน้าถาบ่หน้าถาแล้วได้ล่ำพ่อพญาเองไหม
สุดยอดมาก เออสุดยอดมากเอาผู้จัดการมาต้องเอาลูกชายแม่มาด้วยโอ้ยแต่ยังว่าบ่มีเงินจ้างเขาผู้จัดการเขาก็ไม่ได้เอาเพียงที่ล่ะ
ผู้จัดการได้เนาะบัด
ผู้จัดการแม่กับน้องชายข่อยเนาะมันก็เว้ากันได้
โอ้
อันตะค่าน้ำมันเอาดอกพี่เอ้ยค่ะข้าวต้มจักถ้วยก็เอาดอกข่อยลิตวนเจ้าว่าซั่นน้องแม็กน่ะ
ผู้แม่ก็ได้หาเราพันหนึ่งนี่
<laughs> โอ้ยลิตวนบ่ค่ะอยากได้พระเอกคนไหนว่ามาดูค่ะเพราะสิได้มีเงินไปจ้างเขาเจ้าบ่ยันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าน่ะ
ก่อนวันที่ยี่สิบ
อยากเห็นใครใส่ชุดเพชรเป็นพิเศษอะ เราจะ
ก่อนก่อนวันที่ยี่สิบสิได้ไปขายเขา
เอาอย่างนี้ ยูกิสามารถมีพระเอกได้ถึงสามคนเลยทีเดียวค่ะเอามาแย่งกันเลยค่ะวายก็เป็นคนเอสัน <laughs>
อันนั้นแม่ตัวเขียนบท
เมียเขียนบทเองค่ะ เต้าหยองค่ะเอาไปถามเขาค่ะไปถามเขาเด้อ เอ๊ะแต่เต้าจะกล้าเล่นเหรอบทเนี้ยยูกิเขียนไว้แรงเวอร์ ยี่สปอยแล้วนะนี่ไอ้โอ้โอ้โอ้พวกเจ้าได้ปิดตาเบิ้งเถอะ แต่แรกว่าจะให้พี่บอลเล่น ใจพี่บอลอ่าเพราะว่าแบบเขาคุ้นเคยกันไง ก็อยากเห็นผู้หนึ่งน่ะนะใส่สุดเพชรนะว่าซั่น
ฟังแต่กวานล่ำเหรอ
ผู้ใดล่ะ
ฟังแต่กวานล่ำพระเอก
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ มาเด้อ แม่พออยู่ใส่จะไปตามพระเอกมาด่วนจะได้พระเอกคนใดไปจ้างเอาเลยค่ะแม่แม่เอามาปะชันกันเบิ่งดูน่ะสิหาสุดเพชรไม่ใส่เบิดนั่นล่ะ น้องอยู่เอาลูกชายแม่มาด้วยเด้อลูก แม่ก็ยังว่า มันขาดงบประมาณมันขาดงบประมาณเข้าใจบ่ว่ามีเงินไปจ้างพระเอกนี่ว่าซื่อๆนี่
ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
จ้างตลกแล้วจ้างอัน
ล่าสุด
จ้างอันนี้แล้วค่ะ
พัดลมภัตตาคารมา
จ้างอย่างก็จ้างอัน
แล้วดีกว่าของคนด้วยนะปัญหา
พิธีกร จ้างตัวร้ายแบบตัวท็อปท็อปทั้งนั้นค่ะ จ้างตัวแม่ตัวมั่มจ้างแม่พญาตัวแม่ตัวมั่มมาบัตรที่ขึ้นพ่อเอาพระเอกเขาได้สัวคือพ่ได้พระเอกว่าสั้น เงินเบิดบ่นะค่ะเอาอุ้มรักกระไดมาจิ้มตะกร้าใส่ข่อยแหน่เนี่ย ก็สิมีเงินไปจ้างพระเอกเขาเรื่อย พระเอกแต่ละตัวโอ้ยเว้าอยู่ว่าซั่นบ่แม่นหลักธรรมดาได้เลขกลมๆบ่แม่นหกบ่แม่นนั่นครึ่งหกหลักพุ่นวะห้าหลักแต่ว่าแบบห้าหลักปลาไปจะใกล้หกหลักอะ เอาจริงๆพระเอกแต่ละคนน่ะ
ฟังแต่กวานล่ำพระเอกแล้ว
ใช่ตลกคือพี่ตุ๊กตับค่ะบอกเลย
เอาเบิ่ง ฟังกวานล่ำ
หลุดหมดจะหมดแล้วมั้งเนี่ย
จะหมดแล้วมั้งเนี่ย
ตลกมีสองคน
ฟังกวานล่ำพระเอก ฟังกวานล่ำพระเอกแต่บ่มีคนล่ำ
อ่าเอาเอาลองมา
เอาใส่พอลองดู
กินมาหอมเอาให้โพดเทนอแซมว่าฮี
ว้ายพระเอกมิตรดมกระดมแต่สัน
เออมีแต่ดมแม่พ่อก็เลย
ผู้ใดมาเป็นพระเอกผู้ใดมาเป็นพระเอกไล่นี่คุ้มค่ะมิตรได้หอมค่ะ
แต่ว่าบ่มีคนล่ำกว่านี่ปัญหาน่ะเขียนไว้แล้วเรียนยุกี้เขียนไว้พ่อก็เลยเอา
อยากซุนคิงไปยังสิบ่
ทำท่า เออเออ
เล่นแบบพระเอกตบจูบสิบ่เอ
กับบ่รู้แหละว่าลูก้เขียนไว้จังได
ย ยุกีคือเขียนแรงแท้แต่ว่าบ่มีเงินจ้างพระเอก
เออเดี๋ยวบ่มีเงินจ้างพระเอก
มัน
เออ
มีแต่กวาดล่ำ
แต่ว่าแบบตัวไล่นี่ที่ค่ะพวกเจ้าสิมันไส้ค่ะมันสิญาติเอาเมียเขาค่ะมันบ่มีพระเอกแล้วมันก็เป็นเขาทางมันค่ะอย่าบอก
โตกับผมมีสื่อว่าอยู่นั่นวะ
เออ
มีตบจูบบ่เนี่ย
อะไรนะแม่
นางเอกตบเจ้าอย่างเดียวหรือว่าเจ้า
เอาว่าซี่สปอย
ไม่สาคมคืนอยู่บ่
บ่มีมีแต่ตบหลุบ
มีสาคมคืนอีกว้าย
เอาว่าซี่สปอย
นะ
พี่บอลซื้อผู้วดล
เนี่ย
ว้า
วัดพี่บอลบอกมีฉากคมคมกึกกึกกึกค่ะ
โตกับผมมีสื่อว่าผู้วดล
เศรษฐี
ป้า
เศรษฐีผู้ประดน
เศรษฐีผู้วดลเด้
มูเจ้าพระเอกมาสกัดเราเด้อ
อายจะเป็นเศรษฐีผู้วดลได้อาย
เศรษฐีนั่นน่ะ
เออเศรษฐีผู้บดล
ตาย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 เอาคนมาสกัด
เป็นคนรวยเลยเนี่ย
ในละแวกย่านนี้บ่มีผู้ใดรวยซ้ำข่อย
อืม
ป้าดมันเป็นเศรษฐีค่ะมันสิมาเอาเมียเขาค่ะ
อืม
เพราะว่าข่อยขายกาแฟอุ่มรักได้กำไรหลาย
แต่ว่าเขา เลิ ศเอ
ได้กำไรหลายหล่น
อนี่ค่ะนี่ค่ะ
เออได้กำไรหลายล้น
เศรษฐีอุ้มรักค่ะเศรษฐีกาแฟอุ้มรักแต่ชีวิตจริงกันซีอีโอมีกันจ้างพระเอก <laughs> จิมมาเนี่ยค่ะจิมมาเนี่ยบทพระเอกเขียนไว้แล้วเด้อบทพระเอกเขียนไว้แล้วจริงๆนะคะแต่ว่า
ผู้หญิงที่นั่ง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 อยู่นี่
เราขาดงบประมาณสู้ค่ะบอลอย่า
เออ
ข่อยแค่สี่นิ้วเท่านั้นเอ้อ
ให้เสียชื่อเด็กอุทัย
เออ
พี่ปาเอายังไงพี่ปา
คอยกันเลยซี่เอาซี่เอา
เออ
<laughs>
โอ้โห บอลยูนานนี่บทแบบบท
พอแล้ว
เออ
ใหม่เลยนะคะ
โหดโหด
เอาจริงเคยเล่นบทนี้ไหม
สิบนิ้วย่อนบใส่กาว
เนี่ย
แฟนแฟนลังเข้ามาโชว์
เอามาฟาดฟันกับพี่บอลเลยค่ะใครจะเอาพระเอกคนไหนมา
เฮ้ย รอเลยทุกคน
เอาหล่อๆให้เท่าพี่บอลนะเพราะว่าพี่บอลน่ะจะมีฉากไปฉุดนางเอกมาปั้ม ให้พระเอกมาช่วยค่ะ
โตโตไหลคือเป็นตาโหดแต่ว่า
ถ้าพระเอกช่วยได้ก็คือพระเอกได้ปั้มค่ะ แล้วงานซื้อกาแฟให้แน่กดกาแฟให้แน่ค่ะเพราะฉันภาษาปล่อยอีก
โอ้ยบ่อยากเป็นเด้อพระเอกอะพระเอกบ่ได้อันนี้เด้อตัวโกงมีหอดฉากคมขืนหมดเด้
ว้า
ว้า
วแรงมาก ไปเขียนบทให้พระเอกทำไมเกี้ย
ตัวโกงได้นางเอกก่อนพระเอกอีกเด้
โอ้ย
ว้าไปได้นางเอกก้อนเขาอีกเอาทำไมพี่น้องเอาทำไม
บ่ อันที่อันที่ยุกี้เขียนนั่นก่อนล่ำวะ
เก๋ หัวแล้วไอ้ฟ้าบอกว่าเดี๋ยวมันปิวได้ป่ะสันนะ
ฮะ นี่หยัง
อันหัวแห้งไหลหรือว่าอันฉาก กันไหนนี่แหละที่เขาบอก
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราพูดภาษาลูได้ไหมอันอันนั้นอะฉากอันนั้นอะ
อ๋อ เกี้ยอันก่อนล่ำวะ
เกียภาษาลูด้วยเกีย
งัด งัดขึ้นมาเป็นเหี่ยว
เอา
เจ้าว่าเบิ่งอะไรเขาพูดนั่นสูโอ๊ย
วัน
นางเอกคาราเต้สายดำค่ะสันพี่ป้อมมา
วัน
ครับพ่อ
งัดขึ้นมาเป็นเหี่ยวจอย
อ๋อ
ไว้ก่อนเราไม่สูแต่สั่งงัดขึ้นมาเป็นเหี่ยวจ้อยไปแล้ว งัดยัง ก่อนล่ำก่อนล่ำตัวตัวไล่เฮ้ยตัวพระเอกงัดขึ้น
ตัวไล่ตัวไล่ตัวไล่โอ้ยวันนี้ละ
งัดขึ้นมาเหี่ยวจอย
แล้วพระท่านได้เห็นอย่างเขาเหี่ยวแตก
เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวโชว์เลย
โอ้ยงัดขึ้นมาเป็นเหี่ยวจ้อยพะนะโอ้ยก่อนล่ำไม่สวยอะไรของพ่อพญาบอกงัดขึ้นมาเป็นเหี่ยวจ้อยนั่น
บ่ บ่แม่นของตัวไล่
โอ้ยมาเป็นหัวปล่อยไปเลยแม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวปิวฉันไม่ปิวเอ๊ะกาแฟค่ะกาแฟค่ะมันจะปิวไม่ปิวไม่ปิว
เออแม่แม่ต้องทายอินกาแฟบ่อย
เดี๋ยวบอกไปทั่วไปทีบ เป็นตามวนบ่ค่ะเป็นตามวนบ่ค่ะจิ้มกาแฟอุ้มรักมาเลยค่ะ เอาจัง ไหนดีผู้ใดอยากได้พระเอกคนไหนพากันไปลงคันเราไปจ้างกันเอาเองเลยค่ะเอามาเลยคอยเตรียมหาสุดเพชรไว้ให้บอกไส้บอกขนาดพระเอกมาเลยว่าขนาดเท่าไหร่
อุ้ย สุดเด็ดแพงก็คาตัวมันเลย
สุดเพชรคือข่อยหามาได้แน่นอนบอกขนาดมา
สาวน้อยสองปี
นะคะ มาค่ะจิ้มกาแฟอุ้มรักมาค่ะสองตอนนี้สองกระสอบอยู่ที่ใครที่มีคูปองส่วนลดนะมันอยู่สองแปดห้าเองนะคะจากสามใบแดงเด้อจิ้มมาจิ้มมาค่ะจิ้มมา
ๆเมื่อไร
บอนัวหัวมวนกันมวนบอมวนบอเป็นตะยหัวเนาะ ไล่นี่ไหม แต่ก่อนล่ำกับแต่หัวงัดขึ้นมาผันเหี่ยวจ้อยพะนะ อ่าไปตามหาพระเอกมาสั่นตามมาเลยค่ะใครชอบอันไหนเอาอันนั้นค่ะขอบคุณค่ะพี่จะพี่เจี๊ยบ
เจ้าถามว่ากวาดล่ำตัวไล่หรือกวาดล่ำพอพญาดิ
ก่อนล่ำพ่อพญาก่อนล่ำตัวไล่
บ่กวาดล่ำพระเอกนี่เหรอ
ก่อนล่ำพระเอกหวี ไปสิอยากเป็นพระเอกเจ้างัดขึ้นมาบัดเหี่ยวจ้อยมาสั่นต่ออีกทำไมวางในตัว
ใจก็เลยสบาย
สูพระเอกต้องกินกาแฟอุ้มรักเด้อ มันเกี่ยวกันวะเกี่ยวอยู่เด้เนาะ
เดี๋ยว
ถ้าจอยแล้วมันจะสิเห็น
อืม
พอออกไปกับแม่จิน